เบลล่าเกี่ยวก้อยวิลชวิณทริปเดนมาร์ก ทักทายแฟนคลับอย่างเป็นกันเองนะคะ แล้วก็มีภาพน่ารักน่ารักแบบมากันแค่2คนนะคะ ดูกระหนุงกระดิ่งมากๆ เรียกได้ว่า Lucky in Game และ Lucky in Love อย่างแท้จริงค่ะสำหรับนางเอกสาวคนสวยเบลล่าราณี ที่ตอนนี้หัวใจพองโตเพราะมีวิลชวิณเจียรวนนท์แฟนหนุ่มทายาทแสนล้านนะคะ เครือ CP คอยเป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างในทุกช่วงเวลา และล่าสุดนะคะ ทั้งคู่ควงแขนกันเหินฟ้าไปประเทศเดนมาร์ก สวีทกลางลมหนาวนะคะ พร้อมเดินทักทายแฟนคลับที่นั่นอย่างเป็นกันเองค่ะ งานนี้ไม่ใช่แค่เบลล่านะคะ ที่สะดุดตา เพราะวิลชวิณก็โดนใจไม่แพ้กันค่ะ หล่อเข้มด้วยลุคไว้หนวดดูดีมีสไตล์ ราวกับหลุดออกมาจากหนังฮอลลีวูดเลยนะคะ ด้วยลุคที่มีหนวดหล่อเข้มกำลังพอดีเนี่ยนะคะ หลายคนถึงกับแซวว่าเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวที่ทั้งหล่อทั้งรวยระดับแสนล้าน และที่สำคัญดูแลนางเอกของเราดีสุดๆ ไม่แปลกใจเลยที่ความรักครั้งนี้จะได้รับแรงเชียร์จากแฟนๆแบบท่วมท้นค่ะ ใครที่ลุ้นข่าวดีนะ อาจไม่ต้องรอนานแล้วก็ได้นะคะ